สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพินนะคะ พินพาทุกคนมาที่จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่ง วันนี้แวะมาเที่ยวตลาดท้องถิ่นอีกแล้ว ชื่อตลาดเก๋มากเลย ตลาดหัวคลอง ใช่สิก็อยู่หัวคลองนี่ไงเห็นไหมตรงนี้เป็นเหมือนคลองชลประทานนะคะ แล้วก็กี่โมงล่ะ จะ6 โมง รถมอเตอร์ไซค์อะไรจอดเยอะแยะมากเลย อ้าวเขาเป็นตลาดเหมือนกับตลาดถาวรแล้วนะ อ้าว หูยใหญ่อ่ะ แต่ตลาดแบบนี้ก็โอเคนะ วันนี้ถือว่ามาข้ามถิ่นมาดูจังหวัดราชบุรีบ้าง ออกจากโซนนนทบุรีปทุมธานี <laughs> อยุธยา เรามาราชบุรีกัน อุ้ยดูไข่เต่าไต่เต่าเขาเบลอเลยอ่ะ อุ้ยใหญ่อ่ะ ตลาดใหญ่กันแต่ว่าต้องเป็นตลาดที่แหล่งรวมชุมชนนะอ้วนเห็น1 2 3มี3 ซอย มันก็แปลกตานะ เพราะว่าตลาดใหญ่มาก ใหญ่กว่า นี่ยังไม่ถึงตัวเมืองบ้านโป่งนะ คือมีจะไปพูดเลยมีจะไปบ้านโป่งเฟสที่มีงานบอลลูน ระหว่างทางก็เจอตลาดเก็บค่ะ เราถือว่าเรามาตามท้องถิ่นแล้วเราต้องเก็บให้หมด เฮ้ยอันนี้เฮ้ยใหญ่อะ เดินมาจนสุดแล้วนะ แถวแรกเลยนะ เดินสุด แล้วก็โผล่มาเจออีกด้านหนึ่ง แค่นี้เลย เดินกลับ เดินกลับค่ะ ไม่มีเดินกลับ เอาแถวกลาง ไปแถวนู้นเลยดีกว่าว่าแถวแรก ไปเดินแถวแรกนะ แถวกลางไม่เดินแล้ว เดินแบบสับอะ เฮ้ยผักหวานป่าเขามีอะ เขาก็ขาย ของขายโดยทั่วๆไปก็เป็นของเป็นผัก มีของพื้นถิ่นนะคะ ผักพื้นถิ่น ขายกับข้าวขายขนมอะขายอะไรอย่างเงี้ย เป็นปกติตามเหมือนตลาดโซนที่เราคุ้นเคยอะค่ะ ย่านนนทบุรี อยุธยา ปทุมธานีอะไรเนี่ยที่เราคุ้นเคยอุ้ยดูแมวเหมียวแมวเหมียวแมวเหมียวช่วยขายปลา <laughs> เนี่ยแมวเหมียวช่วยขายปลา ถ้าเทียบกันวุ้นมะพร้าวอีวุ้นที่มันเป็นสีข้างล่างเป็นใบเตยข้างบนเป็นกะทิอะ แถวบ้านเป็นขาย20เมื่อกี้ขาย25แต่ว่ามันน่าจะอยู่ที่โซนต่างโซนกัน
ของกินเยอะแยะเลย
คล้ายๆกันนี่กุ้ง 4 ตัว 50มีปลาทูมันด้วยข้าวหลังโล30โอเค อันนี้ราคาโอเคค่ะ อันนี้ให้เห็นบรรยากาศโดยรอบว่าเขาเป็นตลาดยาวๆไปนะคะ ยาวตรงไป แล้วก็ คนเดินเหมือนทำนองว่า ถ้าเดินเดินทั้งซอยต้องเดินจากหัว จะหลดท้ายเลยนะ เอาวะเนาะคือถ้าหลงเข้ามาในซอยเนี่ยคือต้องเดินหัวจะหลดท้าย มีซอยระหว่างเชื่อมระหว่างสองซอย แต่ละซอยก็มีด้วย ถือว่ามาเดิน survey วินก็ไม่รู้ว่าอะไรน่าสนใจประจำถิ่นเขานะ แต่เขามีเหมือนโดยทั่วเหมือนกันทั่วๆไปก็คือกระท้อนเนาะช่วงนี้หน้ากระท้อนอยู่ เห็นเท่าที่สังเกตนะบางเจ้าอ่ะ เหมือนเด็ดมาจากบ้านจริง ๆ อ่ะ ไม่ได้รับมาจากตลาดค้าส่งผักอ่ะ นี่แหละคือเสน่ห์ของเขาเนี่ยขายเป็นเซตอ่ะอ้วน เฮ้ยเมื่อกี้เลยมาแล้ว เจอน้ำพริกขายเป็นเซตค่ะขายพร้อมไข่ตุ๋นด้วย เฮ้ยนี่แปลกไม่เคยเห็น อ่ะ สุดแล้วแปลว่าโซนนี้ก็ต้องมีทางเจ้าหน้าที่พนักงาน หรือคนทำงานด้วยที่ต้องเลิกงานแล้วก็ต้องมาซื้อของ อ่ะสุดแล้ว น่ะ โอ้โหเป็นการเดินตลาดที่เร็วมาก ไปแล้ว
เลนกลาง
เลนกลางเอาด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวไปจะต้องไปบ้านโป่งเฟสต่ออ่ะกลัวมืดถือว่าวันนี้แวะมาตลาดหัวคลองบ้านโป่งให้ดูคร่าวๆแล้วกัน นะ เอามาเก็บบรรยากาศจ้า เอาเป็นว่าผ่านไง ทางผ่านเราไม่พลาดเลยตลาดที่บ่งบอกความเป็นพื้นถิ่นเนาะทำไมเราข้ามมาจังหวัดราชบุรีจ้า โอเค ไปแล้วกลับก่อนเราต้องไปเป้าหมายต่อไปของเรา